นั่นแน่เจ้ากาแฟ มากินข้าวที่แม่ทิ้งเอาไว้ในแก้วนะคะ น้องคงจะหิวมากเพราะว่าเขาไปฟักไข่นะคะ ฟักไข่เป็นเวลาน่าจะไม่ต่ำกว่า สามสี่ วันแล้วนะคะ น้องไม่ได้ออกมากินข้าวเลย แสดงว่าลูกยังไม่ออกตัวใช่ไหมลูก ยังไม่ออกจากไข่ใช่ไหม คงหิวจัดเนี่ยค่ะ เขารู้ว่าจะมีข้าวอยู่บนโต๊ะเพราะว่าจะวางไว้เป็นประจำนะคะ เขาก็จะโดดขึ้นมากินเองเลยเนี่ยค่ะ โห คงจะหิวน่าดูเลยลูก กินให้เต็มที่เลยนะ แม่เอาไว้ให้หนูแหละลูก เขาก็รู้เขาจะกระโดดขึ้นมากิน นี่ วี ไอ พี แค่ไหนต้องมากินบนโต๊ะกินข้าว กินเสร็จต้องอย่าปี๊ดใส่โต๊ะแม่นะ เข้าใจไหมคะ <laughs> ห้ามปี๊ดนะลูกนะ หนูกินเสร็จแล้วหนูก็ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ถ้วยน้ำไว้ให้ด้วยนะคะ นี่กินใหญ่เลย คงจะหิวอะอดโซมาหลายวัน มันก็เป็นเรื่องแปลกเนาะ สังเกตว่าไก่เนี่ยเวลาเขาฟักไข่อะ เขาก็จะอยู่กับไข่เป็นเวลาหลายวันเลย ไม่ยอมมากินข้าวเลย กินน้ำก็ไม่กิน ก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ได้ยังไงเนาะ เมื่อคืนก็ไปแอบดูเขานะคะ เขาก็ยังอยู่ใน เรียกว่าอยู่ในรังฟักไข่อยู่นะ ก็ยังไม่เห็นลูกของกาแฟออกมา ลูกหนูออกมายังอะลูก ถ้าเขาหนีมาแบบนี้แสดงว่าลูกยังไม่ออก เดี๋ยวต้องไปตามดูซะหน่อย ว่าลูกออกมาหรือยัง กินให้หมดเลยนะลูกนะ กินให้หมดเลยแม่อนุญาตค่ะ ระหว่างที่เจ้ากาแฟกินข้าวอยู่บนโต๊ะนั้น เดี๋ยวเราจะไปตามดูว่า กาแฟฟักไข่ออกมาหรือยัง ไปแล้วชิวต้องเดินผ่านสวนไปนะคะ เพราะว่ารังของเขาจะอยู่ตรงนู้นนะคะ เดินไปเดินไปผ่านสวน เจ้าโอเลี้ยงกับลูกตามมาทำไมเนี่ย เด็กๆตามมาทำไม <laughs> คิดว่าจะมีของมาให้กินเหรอ นี่ลูกเจ้าโอเลี้ยงนะคะ ทั้งแปดตัวไปแล้วหนุนแม่ แม่โอเลี้ยงนะคะ กับลูกทั้งแปดตัววิ่งตามใหญ่เลย คิดว่าจะมีอะไรให้กินเหรอ อ้าว เจ้าโต้งกับไอ้หวาน เอ้ยกับไอ้เป๋ไปออกไป โต้งกับเป๋ออกไปลูกออกจากสวนไปไปลูกไป ไปเล่นที่อื่นลูกไป เล่นที่อื่นนะ ไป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  เดี๋ยวมากินผักพ่อไปออกไปลูก เป๋ไป ชิวไป เป๋ไป อย่า ไป ไปตรงนู้นเออเล่นอยู่ตรงนี้นะ ห้ามกินผักพ่อนะ อยู่ตรงนี้นะ นี่เราจะเดินไปดูนะคะว่า มีอุตสาห์พ่อเขาเรียกว่ากั้นไว้นะคะ มันก็จะมุดมีทางมุดเข้ามาสวนเนี่ยค่ะ เข้ามาในสวนเนี่ยค่ะ เขาก็จะมานอนอยู่ใต้ต้น โลคเนียเนาะเนี่ยค่ะ เขาจะแบบขุดหลุมนอนเนี่ยค่ะ เพราะอากาศมันร้อนแดดมันร้อนจัดเขาก็จะมาอาศัยนอนใต้ต้นไม้เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูไข่ของน้องกาแฟว่าฟักหรือยัง เจ้าดำ เจ้าดำเนี่ยลูกมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวนะคะ แต่ตอนนี้เหลือแค่สองตัว ตายไปทีละตัวทีละตัว สุดท้ายก็เหลือแค่สองตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูดูไข่ของเจ้ากาแฟนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ที่โรงเก็บถ่านของพ่อนะคะ ห้องเก็บถ่านกัน <laughs> ห้องเก็บถ่านของพ่อนี่รักจังจะทำรังไว้ให้เขาตรงนี้นะคะ แอบดูสิ อ๋อเห็นไหมยังไม่ออกตัวเลยเนี่ยค่ะดูสิ สองสี่หกเจ็ดใบเหมือนเดิมนะคะ น้องยังไม่ออก ยังไม่ออกตัวมานะคะ คือยังไม่ฟักไข่อ่า เห็นน้องกกมาหลายวันแล้วเนี่ยค่ะ เป็นสัปดาห์แล้วนะคะ ยังไม่ออกตัวเลย ไก่ท้องสาวก็อย่างนี้เนาะ ท้องแรกของเขา ไอ้ยะ ประตู <laughs> ลมตีนะคะ นี่น้องยังไม่ออกมานะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นว่าน้องจะออกวันไหน อยู่ครบทั้งเจ็ดใบเหมือนเดิม ลูกเจ้านวล ว้าว เป็นยังไงบ้างเด็กๆ ตัวนี้นอนหลับตาเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่สบายหรือเปล่าลูก อากาศมันร้อนนะคะเนี่ย อ๋อ นอนหลับเฉยๆเหรอลูก แหม เจ้านวลเขามีลูกสิบเอ็ดตัวนะคะ อยู่ครบทุกตัวเลย แต่ว่าพ่อยังไม่ปล่อยแม่นะคะ แม่ยังถูกขังอยู่ในนั้นนะคะ แต่ลูกของเขานี่ออกมาเพ่นพ่านได้ เพราะว่าเราก็จะปล่อยให้เขารอดออกมาได้นะคะ ให้เขาออกมาวิ่งเล่นหากินได้ แต่ยังไม่ปล่อยแม่ เพราะว่าถ้าปล่อยออกมาก็น่าจะตีกับเจ้าดำ เพราะเจ้าดำก็เป็นแม่ลูกอ่อน เขาเจอกันเขาชอบตีกัน โอ้ เดี๋ยวน้ำมาให้นะลูกนะอ่ะหนูมีน้ำกินไหมเออเด็กๆเป็นไงบ้างคะ เนี่ยลูกเขาก็จะมีสีเหมือนแม่เขาอยู่ประมาณสองตัวนะคะ อีกตัวหนึ่งเป็นไหนแล้วที่สีเหมือนแม่เนี่ยตัวนี้น่ารักเลย สีเหมือนแม่เลยอาสีนวลใช่ไหมลูกอาสีนวลนี่น่ารักจังเลย เด็กๆยังแข็งแรงดีทุกตัวนะ อ่ะเดี๋ยวน้ำให้นะคะ นี่น้ำเขาก็จะแห้งไปแล้วในถ้วยดำ เดี๋ยวเติมน้ำให้น้องนะคะ อากาศมันร้อน อ๋อนี่จะกินน้ำเหรอลูก เดี๋ยวเติมให้นะคะ เดี๋ยวเติมให้นะลูก